หาเงิน 3,000 บาทใน 1 วันกับสคริปต์ช่วยเทรดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เทคนิคที่ผมจะใช้ในการเทรดวันนี้นะครับ ผมจะเลือกเทรดนะครับ เป็นกราฟเส้นนะครับ ปกตินะครับเราจะเทรดด้วยกราฟแท่งเทียนนะครับ เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับเราจะเลือกเทรดนะครับ เลือกเป็นกราฟเส้นนะครับ นี่นะครับเราจะเลือกเป็นกราฟเส้นนะครับ และผมครับจะปรับสีของกราฟเส้นนะครับ วันนี้ผมจะปรับเป็นสีเหลืองนะครับ และไม่มีแรงเงาอย่างนี้นะครับ และไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้เลยนะครับ ผมนะครับจะใช้สคริปต์ในการช่วยเทรดนะครับ สคริปต์ตัวนี้นะครับจะช่วย confirm ออเดอร์นะครับให้แม่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการดูสัญญาณครับนี่ครับ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงนะครับชี้ลงนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะกดลงอย่างเดียวนะครับ ส่วนนะครับถ้าเป็นลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ หมายความว่าเรานะครับจะกดขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องดูเงื่อนไขการเข้าออเดอร์ก่อนนะครับ จะไม่ได้เข้านะครับทุกสัญญาณที่มันเกิดสคริปต์นะครับ เมื่อสัญญาณเข้านะครับออเดอร์นะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขเนี่ยผมก็จะเข้าสัญญาณนั่นเองนะครับ หากสนใจอยากรับสคริปต์ไปใช้งานพิเศษคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับ รับสคริปต์ตัวช่วยเทรดตัวนี้พร้อมคลิปคู่มือการใช้งานฟรีๆไปได้เลยครับ วิธีการรับสคริปต์สามารถสแกนที่หน้าจอเพื่อแอดไลน์นะครับ และทักแอดมินแล้วบอกว่ารับสคริปต์ฟรีตามมาจาก YouTube ก็จะได้รับสคริปต์ฟรีๆไปใช้งานได้เลยครับ อย่าลืมมารับสคริปต์กันเยอะๆนะครับ แผนการเทรดวันนี้นะครับ ผมก็จะเข้าทั้งหมด 3 ออเดอร์นะครับ โดยเอากำไรออเดอร์ละ 1,000 บาทนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ออเดอร์แรกก็สัญญาณเกิดสคริปต์พอดีเลยนะครับ นี่นะครับเกิดสัญญาณสคริปต์ลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะกดออเดอร์ลงนะครับ ออเดอร์นี้เข้าเงื่อนไขนะครับ ส่วนผลการเทรดจะเป็นยังไง เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้นะครับจะชนะหรือว่าจะแพ้นั่นเอง
Nice.
มาต่อกันที่ออเดอร์ที่ 2 กันบ้างนะครับ หลังจากที่ออเดอร์เมื่อกี้เราได้ชนะไปแล้ว 1 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์นี้นะครับผมก็จะเข้าออเดอร์โดยการที่มีสัญญาณสคริปต์สีเขียวเกิดขึ้นด้านล่างนั่นเองนะครับ ผมก็ทำการกดออเดอร์ขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้เราจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับ Win ที่ 2 ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับออเดอร์ที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ มาต่อออเดอร์ที่ 3 กับออเดอร์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ผมก็เข้าออเดอร์นะครับนี่นะครับ เกิดสัญญาณสคริปต์ลูกศรสีแดงนะครับ ผมก็ทำการกดออเดอร์ลงตามสัญญาณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวออเดอร์นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ หากใครสนใจอยากได้สคริปต์นะครับ สามารถแอดไลน์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สคริปต์นี้ตอนนี้แจกฟรีอยู่นะครับจำนวนจำกัดใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes! Yes!
สรุปผลการเทรดวันนี้เข้าไปทั้งหมด 3 ออเดอร์ ก็สามารถทำได้ตามเป้าเลยครับ กับสัญญาณเทรดสคริปต์ที่ผมได้ใช้ไป แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Yes!